อืม มันจะของไงมันล่ะ
ต้องลงทุน
แซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโสดหันคือเก่าเลยพี่น้องกับแม่บ้าน แม่พุ่มปุ้ยเฮานี่แหละ
แม่
เดี๋ยว
ปุ้ย
แม่พุ่มปุ้ยคลิปบ่ลงเสีย ไปเบิ่งเมนูกันพี่น้องมื้อนี้เด็ดเด็ดเลยอ่ะเด็ดอันนี้นะพี่น้องอ้อมบักหอยอันนี้ของคลิปก่อนครับผม อันนี้ ทอดหมูครับผม นี่เจียวบองลวกผักอันเก่านั่นแหละ พี่พี่น้องอันที่เด็ด บักหอยจูบครับผมแต่ว่าบ่ได้ไปซื้อผักเลยพี่น้อง ผักไม่ได้ซื้อเลยแม่บ้านเพิ่นว่าออมตามมีตามเกิดว่าซั่นพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้ไปซื้อพี่น้องบ่ได้ไปซื้อฝนตกครับผม ฝนตกฝนตกก็เลยบ่ได้ไป มาพี่น้องมาเด้อครับผมมาเด้อ ออมบักหอย หอยจูบ อืม อืม ครับพี่น้อง แซ่บไป อืม ขอไปทานเป็นเป็นงุ่มอีกลูกพี่น้อง แซ่บครับผมแซ่บ
เขากับคนละห่อ
กินข้าวหมดคนละห่อก็เศร้าแล้ว
ลูกหละ ลูกหละกินแจ่วแต่
โอ้ยมันดูดยากเนาะ อืม
นี่นี่นี่
ครับพี่น้อง
ถ้วยใส่แม่ ถ้วยใส่บอกไว้แม่
เอาไปถึงย่างไปเอาอยู่ ใส่ข้าวเบียร์หลายๆพี่น้องแซ่บ บ้านผมออมมาหัน
อืม มันบะสุกจ้ะ
มาบ่โอ้
มันก็ดูบ่ออก
มันจอยแล้ว
ก็เห็นหูใหญ่อยู่
ขังไว้หลายมือพี่น้อง
ผักปังเนาะ ผักอีเลิศ
อืม
ผักปังผักปังบ้านเฮา
ผักปัง ผักปังอยู่นี่ก็บ่มี
อืม
ปีกายมีพี่น้อง ปีนี้บ่มี
คุณนายบอกมาเห็นงานในบริกินผัก
อืม
คุณนายกี่คันแล้ว
เฒ่าแก่บ่อยู่ ก็เลยบ่ได้กินผักปัง
คุณนายเศร้าเห็นงานแล้วจ้ะ
อืม
คุณนายนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้ว
เดี๋ยวแกบอกเงี้ยนั่นเจียว
แกไม่ยิ่งจ้ะ
แกไม่ยิ่ง
ตะกี้มาสิได้ปลูก คุณนายปลูกเต็มหมดจ้ะ ผักเวียดนามเพิ่น อือไม่ใช่ผักไทยหรอกผักเวียดนามก็มีอยู่ แต่บ่หลาย
หลาย ดูดยาก มันจอยพี่น้องครั้งไว้ด่วนมันจอยนะ อืม แซ่บครับยาพัดมาเด้อ กินกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บนำกัน แซ่บไปดีอ่อมหอย
ได้อีกผู้หนึ่งเพิ่นซื้ออิหยังก็ว่า
ฮะ
หนุ่มอิหยังหนุ่มเมืองขอน
อืม
อีกผู้หนึ่งน่ะที่เพิ่นคอมเมนต์ดีดี
อืมอืม อืม คอมเมนต์ประจำเลย
นำว่า เออคือจังอั่น
บ่าวขอนแก่นอหย่าง
เพิ่นอยู่บ้านดอนหันนี่แหละ
รัก
คือจังอยู่บ้านเฮานี่แหละน้องคุณคุณสีหน้าเพิ่นไหม
อืม บ่าวเอกผู้หนึ่งอืม โอ้หลายครับผม
คอมเมนต์ดีดี
อืม มีประจำอยู่ หลายคนอยู่
อิหยังหนุ่มขอนแก่นอิหยังนี่ล่ะ
จำชื่อเพิ่นบ่ได้
เพิ่นนอนเป็นนอนอยู่เปดอก
อืม เออเพิ่นนอนอยู่ปีนะ
นอนอยู่อันอิหยังก็เขาเอิ้น
เขาท่า เพิ่นสิพิมพ์ว่าเขาท่า
อืม
ทุกคลิปเลยเพิ่นว่าเขาท่า
เพิ่นคอมเมนต์ดีดี
อืม มาเด้ออ้ายมาเด้อ
คือแต่ว่าหน้าตาเพิ่นคือเพิ่นชื่อพ่อแอดใส่บุเพิ่นมักตีไก่คันแม่นนะเออหน้าเพิ่นอยู่หนองพุก
อืม
คันแม่นนะ คือเป็นพ่อแอดก็ได้บุ
แซ่บแซ่บพี่น้องครับ
หน้าหน้าเพิ่นคล้ายๆพ่อแอดแม่เดี๋ยวเบิ่งเออทรงข้างข้าง
เออ
หน้าเพิ่นเห็ดขมหลาย
เออ
อืมหนูพุกหลายมันก็เลยชื่อว่าหนองพุก
อืม
อืม หนูพุกมันหลาย
โอ้นี่เมียบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปหากินนำบ้านเฮา ที่แรกว่าสิเมียอยู่ บัดนี้เบิ่งสถานการณ์แล้วจักยามใดพี่น้อง บ่คือบ่คือ
นี่คือโควิดนี่แหละ
อืม
ต้องว่าเสือกกลับไปเฮ็ดหยัง
หาหม้องลงได้เกิน
แม่อยู่บ้านกับบ้านขายของก็ยาก ช่วงนี้ก็เรียนไปก่อน ปีหน้าฟ้าไม่ว่ากันไหม
อืม
ว่ามันจอยคือว่า มันดูดไม่เกิน
<laughs> ขังจนจ้อยแล้ว ว่าจะไปซื้อผักยามใดก็บ่ได้ไปเฮือพี่น้อง
บ้านบ้านก็ได้ลงอมออมมาเลย
อืม ออมเพียวๆเลยดิใส่แต่ตะไคร้ พริก นี่มันก็แล้วพี่น้องลวกผัก เจียวอ่อมหอย
ขออนุญาตใช้มือเถื่อนๆ กินซ้อนมาเป็น
โอเค
อืมก็พอกินได้สัวเพิ่นนี่นะ ว่าดอกแค่นึงว่ามันกินมาเหมือนเนาะ
อืมเหมือนมันหวาน
อืม บรรพักอันนี้ถ้าเรากินดูละ
อืม เอาว่าจะไปให้เซียนไปซิ่วตัว ในกระมัง
อืม
เก็บไว้แล้วพี่น้อง ว่าจะไปฝากหมู่ จานต้อม อืม ห้องบ่ต้องเก็บหน่วยใหญ่มาซั่น หน่วยใหญ่มันดูดบ่ออกพี่น้องหน่วยน้อยมันดูดออก อืม อืม กูเก็บหน่วยน้อยมากบ่ดีกว่า
นั่นน่ะมันแสบกว่าเด้อ
อืม
เอากรรไกรตัดเอาเลยเหรอ ไม่ได้
บ้านเฮาแตะกี้เอาเอามีดสับเนาะ
ไม่ได้ต่อยก้นเด้อ
อืม
ว่าถ้าก็เอามีดซับน้ำมันแข็ง
ตะกี้ อืม อืม ที่นี่เขาเอากรรไกรนี่พี่น้องกรรไกรหนีบ
อืมมันอ่อนนะ
อืมมันบ่แข็งมันบาง เนาะ ตัวน้อยดูดตุบๆเลยปะ
อืม
ง่ายได้จิ้มด้วย อืม ครับพี่น้อง
เบอร์บ่อยาก
อืม
แต่ว่านี่กินแท้ปีละเที่ย มันมันจะมันไปใส่น่ะหรือมันลงหูก็บ่จัก มันต้องลงหู
เขาง่ายมันเนาะ
อืม
ร้อนกับหนาวเนาะ
คันถ้าไปขัวมันก็สิได้อยู่เด้เนาะ
ไหน
มันสิตายวะ
เออเหรอ
ตายซุมนี้มันสิมาจะใส่เนาะ
อืม มันจะของไงมันน่ะ
มันต้องลงหู
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาฮอกเก่าตัว
อืม ฮอเกา ครับหมดถ้วยพี่น้องมื้อนี้มีมื้อนี้ล่ะหมด คู่มื้อกินหยังก็บ่หมด แซ่บหลาย ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ